ปั๊บปั๊บมานี่
อ่ะวันนี้
นี่ขังไว้
เราจะมาพบกับคลิปเด็กติดเกมเลยนะครับ
ภูมิใจมาก
ตับโอ้โหข้างหลัง
เป็นมากนะ
แค่แบ่งไว้ดิแบ่งให้กูดิมันคงไม่กินหมดหรอกไอ้แบงค์น่ะ
อ่ะก็ดูตรงนั้นนะครับ ก็พอเข้าใจดี
เฮ้ยอันที่ว่าวโอ้
นี่ก็เป็นคลิปเด็กติดเกมอ่ะ ดูไปเรื่อยๆนั่นไงมันตอบกลับมาแล้วมันด่าเราแน่ตลกดี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าครับส่งไป
ของในวันนา
เราไม่สนใจมันครับ มันกวนส้นตีนเรา เรากำลังอัดเกมอยู่มันมาตอบมันมาถามเรา
โอ้ที่หลีหนีมาดูดิ
กูก็กวนตีนนะครับ ต้องเข้าใจ
กูก็วิ่งหนีครับ
อ่ะ คนแรกครับ
ฮอนเขาเล่นโปรนะเว้ย
กูวิ่งหนีครับทำอะไรครับ
เดอะโซกาลิด้านั้น
3 วินี่ขึ้นเลย 3 วิ
เด็กชายนันทชัยเมกิน
อย่างน้อยเพื่อนมันต้องได้
คนที่
ไอ้เวอร์จี้หนีไปดิ
ติด เกม Hero of New Earth มา
ตาม
อันนี้ครับ Godzilla Mix เป็นคนที่ติด BMEG มากนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไอ้ตังหรือเป็นไอ้ปืน
บุกถึงฐานเลยเว้ย
อ่ะ
อ้าว
ชินเป็นตังสมมติไอ้มันน่าจะไอ้ตังมันจะเอา รหัสของไอ้ปืนมาเล่นนะฮะผมว่าน่าจะใช่อ่ะ ตัง มัน เป็นคนติดพวกเว็บเกย์เป็นเว็บผู้ชายมันเป็นเกย์
ด้วยนะ
หาเหมือจังครับโอ้อันนี้เป็นสุภาพบุรุษ
ทำไมเรา
เขาชอบดู RO89 เป็นชีวิตจิตใจ
มันแบ่งกันเหรอวะ
คนนี้ครับก็เป็นคนที่นิสัยค่อนข้างเลวนะฮะอ่ะเขาก็ชอบอ่านหนังสือ
ไบเวอร์โต
ดูดิแม่งบุกมา
เรียน
เต็มด้วย
กี่ตัวกี่ตัวแม่งได้หมด
เป็นหนอนหนังสือ ตั้งใจเรียนมาตลอดนะฮะ ไม่ค่อยฝักใฝ่เรื่องความลับครับ อะไรของมึงครับผมไม่เกี่ยวกันครับ
มันหลบอ่ะ
แล้วก็มาดูสภาพของเด็กติดเกม
หลบตรงนี้เลย
เราจะไม่คุยกับเขานะครับ เดี๋ยวพวกเขาด่าผมอ่ะ ง่ายๆครับ น่ารำคาญ
ปืนกลับไว้
เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับ
เอาไว้ได้เพื่อนเอาไว้ได้
โดน
สิ่งแชมเปี้ยนแน่
สองคนนี้อาร์มกับนันนะครับเขากำลังเล่นHero of New Earth ส่วนของนี้กำลังดู
ไปถึงที่เลยเพื่อน
เว็บอันนี้เว็บเกย์อันนี้ BWG
จะส่ง กูไปทำไมวะ
ส่วนอันนี้ พอเล่นฮอนเสร็จก็ดู RO89 นะครับ
วิ่งยันฐานครับ
สำหรับผมเนี่ย ไม่ดูว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูนะฮะเรื่องของพวกนี้ ไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่นะฮะ
พี่จะได้กับแล้วครับ
สำหรับสาวชื่อเงินเงียน
มันมี
โอ้เอ้ยผิดคนเมื่อกี้ ผีอะไรเข้าร่างก็ไม่รู้
แค่ทำอะไรนะ
ไม่ค่อยชอบดูเลย
5 วัน
อะไรแล้ววะ3 นาทีเองเอาสัก5 นาทีดีกว่านะ สัก5 นาที
รอไหมเนี่ย
นาที
รอด รอด บ้าเลยเรื่องดู ไม่น่ามาในเกณฑ์เนี่ย
สตังโอโลครับแอคที่สุดแล้วนะ แอคไม่มีที่ติฮะ อ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ 1 2 3